นั่นแหละ
ไม่คันนั้นเต็มถัง1,500
โอ้คือสบาย
เต็มถังแล้วนะ1,500เต็มถังเงียบเลย ไปดูนี่น้ำมันเหลือเยอะป่ะ
นี่มันเกมันขึ้น
เกขึ้นไหม ขึ้นได้เยอะไหม
บ่หอดเครื่องถัง
เออ มีเกขึ้นใช่ไหมดีดี
ใช่ คันนี้มันมีเกขึ้น
สุดยอดเลย ไป เสร็จเรียบร้อย
อันต่อไป
อ่ะถอยหลัง
เฮ้ยมีแรงพันเอาลงไหม
<laughs>
ตอนห้องหลอกพันเอาออกไหม
เออคอยออกให้ดอก เดี๋ยวใจเย็นเจ้าไม่ต้องเฝ้าดอกคอยก็ยังบ่เฝ้า
พ่อบอกไว้หลัง
<laughs>
ฝนตกแบบนี้
อันนี้ครับรถลำโพงกำลังเดินทางนะครับเดินทางไปที่บ้านแพงครับ
โอ้ผิดเมลูกอ่อน
โอ้
ของผิดของลูกอ่อน
เห็นผู้สาวอะไรเลยนะ ผู้สาวอยู่ซ้าย อ่ะเอาไม่ออกร่อนมาให้ เติมน้ำมันเลยเด้อ2,000
นี่ไล่สดดิเนี่ย
ฮะ
ไล่สดดิ
บออัดคลิปเนี่ยกูได้พันไปพันมาแวะเติมมาแวะป่ายางร้านนี้ได้นะครับพี่น้อง
ร้าน
เราอยู่พีที
ร้าน
แยกยังก่อนเลยนะ
จาน
เออ มาเลยครับพี่น้องช่างรอต้อนรับครับ พี่น้องทะเบียนครับพี่ดอนทะเบียนครับทะเบียนคือ4829 48 4889บาททุ มาบาทถอยหลังเด้อ
อันที่สาม
ถอยหลังถอยหลังไปเติมน้ำมันเลย พี่น้อง สุดยอดแล้วเอา เดี๋ยวเราจะรถแต่ว่ารถคันนี้ผมจะขับไป ผมต้องไปขึ้นลำโพงครับลำโพง ลำโพงสองบ้านครับลำโพงที่บ้านก่อนแล้วก็ที่ลำโพงที่ บ้านพี่ช้างครับ เบื้องรถผมมีสี่ล้อเคยเห็นบ่ครับพี่น้อง แปลกหรือไม่รถเรามีสี่ล้อ เอ้ยพี่น้องรถสี่ล้อ เนี่ยเป็นยังไงครับสี่ล้อ ว่าสิมันเป็นสี่ล้อได้พี่น้องเนี่ย รถมีสี่ล้อ <laughs> คันนี้งามงามพี่น้อง จะว่ากันได้ครับเด้อรถ นี่ รถยังบ่ได้เฮ็ดสี <laughs> ไปเลยไปเลย บ่ต้องเหยียบน้ำเด้อ ฮะ เอาเลยเอาเลย ไปเดินหน้าอีกหน้าอีก อีกอีก เดี๋ยวเราจะเอารถปั่นไฟครับ คันนี้เติมน้ำมันก่อนครับพี่น้อง จวดจาดฟ้าบึ้มแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย อะไรครับได้ยินข่าวว่าผมเริ่มแรกว่ามาสมัครเริ่มแรกว่าผมจะไม่ได้สมัครมาขับรถทัวร์ ผมมาสมัครขับรถไอ้รถลำโพงผมจะได้รถลำโพง ได้ยินมานะครับนี่คือเขาบอกว่าเขาจะขับรถลำโพง แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วครับ เปลี่ยนใจเขาจะขับรถบัสอีกแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ขับรถบัสธนดล นี่รถคันนี้เท่ว่ะรถไฟอันนี้รถไฟ ถ้าใครขับรถไฟก็เป็นหัวหน้าเดี๋ยวให้บอลไปขับรถไฟเป็นหัวหน้า เนาะ โอเคไหม
ไม่ครับ
มอบหมายให้
ไม่ครับให้ขอเป็นลูกน้องครับ
ไม่ได้หรอก
ไม่เอาครับ ขอเป็นลูกน้องครับ
ฟังเสียงแล้วน่ากลัวว่ะ ตบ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 อยู่ นี่พี่น้องนี่ ยกแล้วครับยกแล้ว ยกแล้วพี่น้องยกแล้วเบิ้งนะครับ ทะเบียนรถนะครับพี่น้อง4889อุ้ยแต่ว่าคันนู้นเป็นป้ายเหลืองครับ612493เพราะรถคันนี้ เสร็จแล้วก็เดินทางเลย นี่ ลำบา
เดี๋ยวรอไปพร้อมกันกับแกให้แกออกก่อนเลย
ก
เพราะว่าไอ้นั่นมันไม่น่าจะเป็นตัวมัน
อ่ะ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ อะไรครับเด้อ นะ โอ้ยางไม่ด้วย นี่รถคันนี้บ้างนะเนี่ย นิ่มด้วย เอ้ยแปลกนะแปลกนะรถมี4 ล้อเห็นไหม
วันนี้ไม่มีเอาอีกแล้ว
นึกว่ารถกระบะ เอาว่าไงครับ มีให้เลือกหลายๆคันแล้วในตัวเนี้ย รถลำโพง รถปั่นไฟ มีรถปั่นไฟอีกนะ6 ล้อ 6 ล้อเล็ก เป็นรถไอ้เหมือนรถสีน้ำเงินเราไหม นั่นแหละจะมีคันนั้นด้วยคันหนึ่ง
ถ้าใครมาขับรถบัส พี่ดนก็จะมาขับรถ ไอ้นี่
โอเคครับใครอยากไม่ใช่คือถ้าใครอยากมาขับ ก็มาช่วยทำรถ ปิดวงต้องลำบากก่อนนะไม่ใช่ว่ามาปุ๊บจะได้สบาย
รถใครรถมันนะครับ
ไม่เกี่ยวครับ
โอ้รถผมหนักเด้พี่
มันไม่เกี่ยวหรอก เดี๋ยวรอให้วันที่30ก่อน
รถผมมันเยอะเด้ทำเยอะเด้
วันที่ 30ก่อนเอ้ยวันที่1ก่อนหลังวันที่1ก็ค่อยว่ากัน น่าจะกลับบ้าน
เอางานไว้ให้ผมอีกแล้วกลับบ้าน ผมไม่ได้กลับนะครับผมทำรถ
ดีมากครับนี่น่ารักครับ นี่ไงดีๆเขา อันเนี้ย ครับอันนี้ยกขึ้นแล้วก็ เอาใส่ยิงเลยจบ อันนี้ง่าย
ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับบอลลำเพลิน Official ครับ
โอ้เขามีเพจเลย
ครับ Facebook ครับ ยังไม่มี YouTube ครับทำตั้งแต่เพจ
ไป
เอาไว้หน่อยไว้ใส่กันเนี่ย
ได้เวลาออกเดินทางแล้วครับพี่น้อง คันนี้จะออกเดินทางแล้วจ้า มือ ไม่ต้องไปลึกหรอกครับแถวๆนี้แล้วครับ เฮ้ยอย่าระวังล้อเป็นเดี๋ยวล้อลอยเป็นรอยนะครับ ไม่ต้องไปลึกหรอก นั่นแหละเดี๋ยวเป็นรอย เฮ้ย เดี๋ยวหูกระทะใหม่มากเลยดูดิ เดี๋ยวมันเป็นรอยนะพ่อเนาะเดี๋ยวมันเป็นรอย คลิปนี้ไว้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า
ช้าผู้บันไดยังไหม